ไปสายต่อไปเลยดีไหมคะคุณสุวิทย์เหมือนกันจากจังหวัดตรังสวัสดีค่ะคุณสุวิทย์คะ
ครับ
วันนี้ครับ
คุณสุวิทย์คะวัวถูกขโมยเหรอคะ
ไม่มันอย่างห้าไม่เจอห้าไม่พบนี่ครับ
อ๋อแต่ไม่ได้รู้ไม่
อะไรวัวหายแล้วมาแจ้ง NBT มันยังไงอะเนี่ยฮะ
ไม
เดิน่ตามหาวัวไม่เจอแล้วแจ้งโทรทัศน์เลยเหรอ
กว้างก่อน มี อ๋อมันข้าวนี่อันตะน้อมนะไม่ได้ว่าปลือ
ว่าพรื้ว่าพรื้เอาว่ามาว่าสิ
ว่าเพื่อ
ไปมาปันปลือตะน้อม
ว่าพรื้
อืม
กว้างก่อนนะ
ครับผม
ไม่ใช่หวังหัวทุนเจงเข้ารายการนี่โตไม่อยากรบกวนเวลาเลยคนนี้
ครับ
ทำไมเดือดร้อนตะน้อมตึงนี่กว้างไว้ก่อนนะ
เอาเรื่องอะไรเนี่ยตกลงเนี่ยเอาเรื่องเป็นยังไงในเล่าฟัง
คือว่านี่ครับ คือว่าวัวไปกินปาล์มก็
อืม
วัวไปกินปาล์มก็วัวที่บ้านตัวแต่น้องเมื่อเลี้ยงนั้น
ครับ
ลงใกล้น้ำลงปากตูใช้ดอกแจแต่มันก็ลุดไปได้ กลางเล็กกลางนี้ข้ามน้นไปได้
ครับ เดี๋ยวนะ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 ตอบที่ถามนะตอบที่ถามนะ
ครับ ครับ
คุณสุวิทย์เลี้ยงวัว15ตัวอยู่ในคอกเรียบร้อยแต่มันก็หลุดไปกินต้นปาล์มเล็กๆของเขาใช่ไหม
อืม
ครับ
ให้เขาให้ปาล์มเขาเสียหายใช่ป่ะครับ
ครับ
แล้วยังไงเขาแจ้งความเอาหรือ
ก็นั่งอยู่ที่บ้านวันนั้น <coughs> ก็โดด เจ้าหน้าที่มาต้องคนมวด นายมาถึงก็ตกใจเลยนะว่าเราไม่รู้พิษอะไรเลย
เออ ครับ
ก็พอเจ้าหน้าที่ลงมาถึงก็ว่าวัวไปกินปาล์ม
ครับ
ก็อาจารย์ว่า วัวผมมาแล้ว คือรับไปตั้งแต่บ้านก็มันของจริงอันทน้องเข้าใจไหม
คือ
มันของจริงอันคนเราต้องอยู่โดยของจริงกัน
วัวเราไปกินปาล์มก็จริง
ค่ะ
ไปทำให้เขาเสียหายจริงแล้วยังไง
ก็เลยก็ไปตามก็ว่าได้กินกี่ตอนก็เดินเลยกันนับเองกัน
อืม อืม
แต่ที่เขาแจ้งกันก็แจ้งที่ว่าตอน
ครับ
ถึงเดียวกันไปนับมันนับได้ที่ตามตอน
ครับ
ถึงไอ้ก็ช่วยนับตามคนกันกับที่ตามตอน
ครับ
ว่าติดเจ็ดไว้อีดิดก็กี่ได้ ก็ตามก็ว่านี่เจอบะตอนเดาดอย
อืม
ก็ว่าต้องโรย
ครับ
อาจารย์เหลือให้ต้องโรย แต่ปั๊มที่โรยปากวัวนี่ก็ เราอีปลูกอยู่เหมือนกัน ไอ้ไม่แต่มันตายนี่แต่เนาะ
เออ
ยังอยู่ในตุ้งน้ำอยู่เลย
ครับ
ซึ่งวัวก็ตูดครูน
อืม
โอ้โห คือ
ซึ่งก็ยกปลามัน
คือ คือ คือ
<coughs> เนี่ยนะตาน้อง
คือพอวัวไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอวัวไปกินปาล์มเขาแล้วเนี่ยเจ้าของสวนเนี่ยนะที่เขาเสียหายเนี่ยก็ไล่ไงวัวก็หายทีนี้วัวหายเหรอ
อ๋อ
ครับ
แล้วตามเจอยัง
ยังอยู่ตัวไม่พบไม่
ไม่พบหนึ่งตัวเหรอ
พบนี่ตามมันเหนื่อยเลย
แล้วหายไปกี่ตัว
ให้ไปตัว
หายไปตัวหนึ่ง
อ๋อวัวสองตัวแล้วพอไปกินปาล์มเขาทูดอ่ะ
วัว ที่วัวจังหวะนั้นเดียว
ทางใต้ทูดแปลว่าไล่
บอกกันว่ามันเข้าใจเลย
อ่า
พอไล่ปั๊บหายไปตัวนึงตามได้ตัวหนึ่งอ้าวโอเคเอาทีนี้สรุปนะสรุปแล้วนะเข้าประเด็นนะ
ว่าอาจารย์นั้นคือตัวเป็นวัวชน ครับ
ตกลงจะแจ้งเรื่องว่าหาวัวที่หายอีกตัวหนึ่งหรือจะถามเรื่องว่าไอ้วัวไปกินปาล์มเขาแล้วจะต้องชดใช้เขาอย่างไรเอาถามเรื่องไหน
เดี๋ยวหมามีฤทธิ์มาเป็นดอกไม้เนี่ย ซึ่งวัวที่ทุ่นนี่ที่ก็ตูดไปมันก็ตูดไปไกลนี่ถ้าน้องเมื่อห้าช่วยห้ากันติดว่าคน
ฮะ
กับใจเวลาไล่วันถึงวัวมาเองมั่งที่ตัวร่องตัวมั่ง
ยังหาไม่เจอ
ที่ตัวมั่งแต่ว่าพอ
เอาทีนี้คุณสุวิทย์สรุปได้เลยครับจะถามว่าไงทีนี้ทั้งหมดที่โทรมาจะถามว่าไงจะให้ช่วยอะไรเข้าเรื่องเลย
คือยาลีโรนี่ตะน้อมว่าวัวที่ทุ่นนี่เจ้าของปาล์มตูทุ่นนั้นเขารับผิดชอบให้เราได้มั่งไหม ซึ่งเขาปลามเหนียวแต่กาปามนี่เมื่อนานตะน้อม ที่ก็ความเป็นธรรมนี่
ทีมงานต่ออาจารย์ณรงค์ให้ผมหน่อยสิ
นี่นะอำเภอนี่ตั้งมานะไอ้คุยไอ้ตะน้อมช่วยนะอำเภอโล วัดอยู่ไอ้ปีตะน้อมจัดการเรื่องนี้
ให้คนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหน่อยเนาะใช่ไหม
มัน โลก ซึ่งถ้าน้องไก่คนแรกที่ว่าจะก้องป่ามันตูรั่วเขาตูนนั่น
ตกลงเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยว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 
ซึ่งเราปิดจอมาให้เขาได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น
ซึ่งมันนี่เลยอันนี้จะทำแล้วน้องเมื่อบอกให้รู้
ตกลงว่าวัว คุณสุวิทย์ต่อ
ไม่อยากมีหรอกพวงนี่รายการนี้อยากให้คนอื่นและรายการนี้ตุ๊ดๆเลย
สุดๆเลย
เลยทุกวัน
อืม
3 ชั่วโมงมันจะได้ไปไหน
พี่สุวิทย์
คุณสุวิทย์ฟังก่อนได้ไหมคะคุณสุวิทย์
พี่สุวิทย์ครับ
ครับครับครับ
พี่สุวิทย์อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่
อย่าเรียกพี่แล้วอ่อนมาพองเลยแต่ว่า ไอ้เด็กว่าใจนี่มาล้นยวน
อ๋อ ตอบให้ตรงคำถามเนี่ยเวลาผมถามอะไรตอบไปนั้นสิอย่าย้อน
ก็อยากอีโดนี่ว่าอู้ปั๊ม
ถาม ถามพี่สุวิทย์ว่าอายุเท่าไหร่ตอบก่อน
ไอ้เหล็กขึ้นเลยแหละ
นะ60 ปีนะอยู
บวชที่แปดพรรษาตอนน้องมือ่
อำเภออะไรเนี่ยจังหวัดตรังตอนเนี้ย
บังจัก
อำเภอบางสักเหรอ
ก็ อำเภอกันตัง
อำเภอกันตัง
ตำบลบางจักบ้านเลขที่ที่8/1
บางสัก 41/1
ที่แล้วก็ หมู่หนึ่ง
ทิศ เดี๋ยวนะถามไม่รู้ความนะอย่าพูดไปเรื่อยๆไม่เอา ตอนนี้ตกลงว่าวัวยังหายอยู่กี่ตัวตอนนี้ที่ยังไม่ได้มาน่ะ
ตัวหนึ่งเลย ลูกว่าจนลูกโอ้
เหลือตัวเดียว ตัวเดียวนะโอเคโอเค ก็มีปัญหาข้อพิพาทกับเพื่อนบ้านเรื่องวัวไปกินปาล์มแล้วเจ้าสวนปาล์มก็ทูดวัวไล่หายไป
ไล่ อืม
ตัวหนึ่งนะครับทีนี้เขาก็ไม่ช่วยเรื่องวัวแต่จะมาเอาแต่ค่าเสียหายเรื่องที่วัวกินปาล์ม
ยังหาไม่เจอ ค่ะ
ซึ่งมันก็ต้องไกล่เกลี่ยโดยข้อเท็จจริงอะนะว่าปาล์มเสียหายเท่าไหร่ก็ควรจะชดใช้กันไปตามนั้นตามเนื้อผ้านะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรียกเอาตามใจชอบได้ที่ไหนล่ะไปฟ้องศาลเวลาขึ้นศาลสู้กันก็ต้องไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเขาเสียหายจริงเท่าไหร่
อืม
ไม่ใช่ว่าเสียหาย2จะบอก20อย่างเงี้ยมันก็ต้องว่ากันตามจริงตามเหตุตามผล
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บวกกับค่าเสียโอกาสของเขาจะต้องปลูกใหม่อย่างเงี้ยมันก็มีเหตุมีผลอยู่แหละ
อืม
เดี๋ยวเราประสานนะท่านนายอำเภอกันตังนะอยู่อำเภอกันตังนะคุณสุวิทย์นะ
อำเภอกันตรังจังหวัดตรัง
ครับ
เดี๋ยวประสานท่านนายอำเภอให้นะครับเดี๋ยวให้ท่านมอบหมายให้คนที่เกี่ยวข้องลงไป ชวนเจ้าของวัว นะก็คุณนี่แหละแล้วก็ชวนเจ้าของสวนปาล์ม มาพูดคุยมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันนะครับเพื่อหาทางออกนะ
ซึ่ง มันถ้าปันนี้ไม่ได้แต่น้องคือว่าอยู่คนเดียวนี่อาจารย์ว่างนี่อยู่คนเดียวนี่ถึงหัวตั้งจิต ว่าตัวถึงเวลาที่เราไปอำเภออะไรนี่มัน
ไม่ อันนั้นเรื่องของคุณอันนั้นเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผมปัญหาคุณต้องปัญหาคุณสุวิทย์คุณต้องแก้เองเรื่องนั้นน่ะแต่ว่าถ้าคุณต้องการคนไกล่เกลี่ยเดี๋ยวเราประสานอำเภอให้เอาไม่เอาล่ะตรงเนี้ย
เวลามันไม่ขาดที่รู้นะ อันนี้ก็อะไรเองนะ
เอาไหม
ถึงตรงไปอำเภอลาวถึงมัน <coughs> ถ้าไปเอา
คุณไม่ต้องไปคุณอยู่ที่บ้านน่ะคุณอยู่ที่บ้านก่อน
ความจังหวัดดีมากกับตัวน้อง
ไม่ได้อย่าพูดและบ่นไปเรื่อยๆไม่ได้คุณต้องฟังนะคุณสุวิทย์เดี๋ยวเราประสานท่านนายอำเภอให้เดี๋ยวประสานแล้วก็จะได้ติดต่อกันมาเพราะยังไงเขาก็ต้องนัดหมายมาเจอกัน แต่ถ้าคุณจะบอกว่าถ้าไปโน้นไม่ได้ต้องอยู่เฝ้าวัวเนี่ยใครก็ช่วยคุณไม่ได้หรอกเอาละผมสรุปตามนี้เดี๋ยวส่งเรื่องให้นายอำเภอนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
จะพูดบ่นไปเรื่อยๆเอาปัญหาตัวเองมาเป็นข้อจำกัดในการแก้ปัญหาไม่ได้ครับ
ค่ะก็โทรมาเพื่อจะขอความช่วยเหลือจากเราก็พยายามจะประสานให้ความช่วยเหลือแล้วนะ
นะ ใช่ เดี๋ยวให้ คุณกสินประสานนายอำเภอกันตังว่าช่วยไกล่เกลี่ยกรณีดังกล่าวนี้ข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ที่บางสักอำเภอกันตังนะครับ
ค่ะ
วัวกินปาล์มเขาก็ทูดหายไป
เอาพูดตรงๆฝนก็ฟังออกบ้างฟังไม่ออกบ้างนะแกแหลงใต้อ่ะเนาะ
ครับ
อืม
คุณฐานิกานะครับอยู่ตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ